สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแจกโค้ดอั่งเปาแล้วก็จะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ด้วยการอัปเดตนะในส่วนของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีนะครับด้วยการอ่านข่าวแล้วก็ทำภารกิจและดูวิดีโอนะครับว่าตอนนี้ยังสามารถหาเงินได้อีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้นะครับมาอัปเดตเกี่ยวกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า ไทยเดลี่ มีคนคอมเมนต์ถามมาว่ายังสามารถที่จะถอนเงินได้ไหมก็เดี๋ยวในคลิปนี้จะถอนเงินกันสดๆในคลิปดูผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคลิปนี้ของผมเองนั้นเงินจะเข้ามาหรือเปล่านะเพราะหลายๆคนที่ถอนมานั้นมีบางคนก็เงินเข้าบ้างเงินไม่เข้าส่วนใหญ่นะครับตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวเรามาเสี่ยงดูกันนะครับแล้วก็ในคลิปนี้จะมาแจกอั่งเปาด้วยนะอั่งเปาก็มาจากแอปไทยเดลี่เช่นเดียวกันนะถ้าใครอยากได้ก็ลองมากดดูนะครับรับได้อั่งเปามีทั้งเงินแล้วก็มีทั้งเหรียญนะครับถ้าเงินหมดก็จะได้เป็นเหรียญทองแทงนั่นเองนะประมาณ200เหรียญด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้มีชื่อว่าแอปไทยเดลี่นะผมก็ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วก็แอปนี้สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store และ App Store สำหรับคนที่ใช้ในส่วนของฝั่ง iPhone นะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวเรามาที่ค่ายเดียวกันอันนี้นะผมก็จะกดคำว่าไทยเดลี่นะครับนี่ทุกคนนะเป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการอ่านข่าวเกี่ยวกับการดูวิดีโอและเกี่ยวกับการทำภารกิจนะครับหรือกิจกรรมภายในแอปเนาะตรงนี้นะครับ อันนี้คือหน้าหลักนะแล้วก็จะมีคลิปเด่นนะครับแล้วก็จะมีภารกิจแล้วก็สุดท้ายบัญชีนะ มาที่เมนูบัญชีก่อนนะเพราะว่าเราเป็นสมาชิกใหม่เพิ่งดาวน์โหลดมาใหม่เราทำการล็อกอินก่อนจะมีเมนูการเข้าสู่ระบบให้เราเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยเชื่อมต่อกับบัญชีของ ไลน์ก็ได้บัญชีของ Facebook ก็ได้ Gmail ก็ได้แล้วก็อย่าลืมนะครับในส่วนนี้ก็คือว่านะใช้บัญชีที่เรานั้น สามารถเข้าใช้งานได้จริงเพราะว่าไม่งั้นเราก็อาจจะไม่สามารถเข้าใช้งานได้ถ้าเราใช้บัญชีที่เราไม่สามารถที่จะใช้งานได้นั่นเองหรือรหัสผ่านเราลืมนั่นเองเนาะ เมื่อเราสมัครสมาชิกแล้วก็จะอยู่ที่หน้าบัญชีหน้านี้แหละทุกคนนะก็จะมีทั้งรูปโปรไฟล์ของเราชื่อโปรไฟล์ของเราหรือชื่อ username นะแล้วก็ รหัสคำเชิญหรือรหัสโค้ดของเรานะของผมก็เป็น SSS1F1 ตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับตรงนี้นะต่อมาให้เราไปที่หน้าภารกิจนะครับหน้าภารกิจก็คือเป็นการสร้างรายได้นะครับตรงนี้ก็จะมีทั้งเหรียญแล้วก็มีประมาณค่าเป็นเงินบาทนะครับก็ภารกิจแรกที่เราจะทำคือภารกิจของการล็อกอินรับของรางวัลกดเข้าไปเลยนะ ซึ่งผมล็อกอินวันนี้ได้มาอยู่ที่150เหรียญด้วยกันนะครับกดกากบาทปิดไปเลยแล้วก็ ภารกิจต่อมาก็คืออ่านบทความจากข้อความแจ้งเตือนที่ตรงนี้นะมันจะมีการแจ้งเตือนแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นการแจ้งเตือนของทางแอปไทยเดลี่เกี่ยวกับ อ่านข่าวนะอันนี้คือเราไปอ่านไป1ครั้งแล้วก็มาลุ้นรับเงินประมาณ100ถึง150เหรียญเราไปอ่านจนครบ3ครั้งนะครับแล้วก็มาลุ้นรับ300ถึง500เหรียญแล้วก็เราไปอ่านจนครบอยู่ที่ อันนี้คือเราไปอ่านบทความปกติก็คือเป็นการอ่านบทความโดยตรงนะผ่านหน้าหลักแล้วก็เลือกข่าวไปนะแบบนี้นะแล้วก็เลื่อนไปข้างบนแบบนี้จะมีตัวจับเวลาถ้ามันหมุนไปจนครบ1รอบเราก็จะได้รับเหรียญมานะถ้ามันหยุดแบบนี้ก็เลื่อนไปข้างบนนะ แล้วก็มันจะเปลี่ยนไอคอนเป็นสีเหลืองแบบนี้กดเข้าไปเลยนะอันนี้คือเหรียญที่เราได้รับมาอยู่ที่21เหรียญแล้วก็ถ้าเราขยันหน่อย อยากรับเพิ่มอีกนะครับก็เพียงแค่ดูวิดีโอเพื่อรับเหรียญอีกแค่นั้นเองนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ต่อมานะครับตรงนี้นะเมื่อเรา ทำภารกิจนี้สำเร็จแล้วก็มากดรับภารกิจนี้ได้ด้วยการกด get แล้วก็จะได้รับประมาณ50ถึง150เหรียญเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้รับไปกี่เหรียญนะครับกดคำว่า get ไปได้เลยนะครับแล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอด้วยกันนะครับ โอเคนะผมได้มาอยู่ที่141เหรียญนะแล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอแล้วก็รอให้ขึ้นกากบาทนะครับแล้วก็กดนะถ้าขึ้นแบบนี้ก็รอเหมือนกันนะรออีก5วินาทีนะครับตรงนี้ก็กดกากบาทปิดไปเลยนะครับโอเคทุกคนต่อมาก็เป็นการทำภารกิจเกี่ยวกับการ ขึ้นไม่ก็ ไม่ใช่ทุกคนนั่นคือเป็นภารกิจเกี่ยวกับการแชร์ไปยัง Facebook นะคือการแชร์นับเกี่ยวกับข่าวสารของ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ไปแชร์ไปเนาะซึ่งภารกิจต่อมาข้างล่างก็คือเป็นภารกิจเกี่ยวกับ โบนัส VIP เป็นการเชิญเพื่อนนะครับจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ 5,000 บาทครับและภารกิจสะสมคะแนนอันนี้ไม่ต้องทำนะส่วนการเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลอันนี้ทำได้นะมันจะเชื่อมโยงกับภารกิจโบนัส VIP และกับจะเชื่อมโยงกับภารกิจของอันดับการเชิญแจ็คพอต 13,500 บาทด้วยนะครับอันนี้คือยิงนก1ตัวยิงนกนัดเดียวได้3ตัวด้วยกันนะครับตรงนี้ได้ทั้งภารกิจเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนภารกิจโบนัส VIP แล้วก็ภารกิจของรายสัปดาห์ด้วยกันนะครับอันนี้คือภารกิจต่างๆที่เราสามารถที่ไปทำได้นะครับตรงนี้นะ ส่วนเล่นเกมเพื่อรับรางวัลนะกดเข้าไปเลยนะครับเล่นเกมนะมันมีเกมใหม่นะเกมพวกนี้นะครับเรากดเข้าไปอย่างเช่นเกมฟุตบอลนะกดเข้าไปเลยกดยิงปาร์ตแบบนี้ทุกคนนะก็ กดปั๊บแล้วก็มันจะขึ้นเป็น ในส่วน ad นะถ้าขึ้นแบบนี้ก็กดกระบะไปเลยนะไม่ต้องทำนะเพราะว่ามันจะให้เราแค่ดู ad อย่างเดียวเราไม่ได้เป็นในส่วนของเหรียญทีนะส่วนวงล้อแห่งโชคสามารถหมุนได้นะครับครั้งละ 5 ครั้งด้วยกันนะรอบละ 5 ครั้งถ้าหมดไปเราก็สามารถที่ไปหาเพิ่มได้ด้วยการรับชมวิดีโอนะครับอันนี้ก็รับมาเป็นทองไม่ใช่เป็นเหรียญนะอยู่ที่ 6 เหรียญด้วยกันนะครับแล้วก็หมุนต่อทุกคนนะหมุนต่อไปเลยนะครับอันนี้ก็ มาดูกันว่าผมจะได้ไปในส่วนของอะไรเอ่ยได้เป็นของขวัญแต่ว่าเป็นในส่วนแอดนะกดกากบาทปิดไปเลยนะครับ แล้วก็จับรางวัลต่อไปเลยนะถ้าเราหมุนไปจนครบ3 ครั้งนะ เรามีอะไรบางอย่างให้ดูนะครับก็คือว่า เราสามารถเปิดหีบสมบัติได้เพราะว่าเราเปิดไปแล้ว3 ครั้งด้วยกันกดตรงนี้เลยนะครับซึ่งผมกดไปแล้วได้มาอยู่ที่3 เหรียญเองทุกคนนะน้อยมากเลยเนาะที่เหลือเราก็จับรางวัลต่อไปได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ต่อมาก็คือไม่มีแล้วนะครับก็ที่เหลือก็คือเป็นการเชิญเพื่อนปกติแล้วทุกคนนะเดี๋ยวเราไปทำการ ใส่โค้ดอั่งเปาเลยดีกว่ามาที่หน้าบัญชีแล้วก็มาที่คำว่าโค้ดอั่งเปานะครับแล้วก็ใส่โค้ดอั่งเปาตามผมนะครับก็คือตัว A N C นะครับอันนี้คือ3ตัวแรกแล้วก็ตัวอักษรนะครับไม่ใช่ตัวเลขเมื่อกี้ตัวอักษรนั้น1 1 1 2แล้วก็4นั่นเองนะคือตัว C ตัวพิมพ์เล็กนะครับกดคำว่าแลกรับไปนะครับถ้าหากว่าเราทันนะครับ ถ้าเราทันนะก็จะได้เป็นเงินแทนแบบนี้ผมก็ได้รับมาอยู่ที่24ซึ่งผมก็ได้รับไปอยู่ที่24 บาทด้วยกันนะเพื่อนๆได้รับมากี่บาทก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันหน่อยนะครับ ซึ่งใครที่ได้รับเป็นเหรียญนะก็สะสมต่อไปนะครับก็อยู่ที่200เหรียญด้วยกันเนาะอันนี้รับเป็นเงินก็กดคำว่าถอนเงินตอนนี้แล้วก็กดยืนยันการแลกรับนะครับแล้วก็กดยืนยันไปเลยนะทีนี้เราก็มีหน้าที่แค่รอนะถ้าเราอยากทำอย่างอื่นไปด้วยก็ทำไปด้วยก็ได้เหมือนกันนั่นเดี๋ยวผมจะรอให้เงินเข้ามาก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะระหว่างที่เรารอนะเรามาแลกเงินกันก่อนนะเพื่อเราอัปเดตนะครับในส่วนของแอปไทยเดลี่กดคำว่าแลกเงินไปแล้วก็เลือกเป็น200 บาทนะแล้วก็เลือก True Money Wallet แล้วก็กดถอนเงินไปกดยืนยันการแลกรับนะครับแล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็อันนี้เราต้องเลือกนะเป็นในส่วนของรถยนต์นะที่อยู่ข้างหลังแบบนี้ทุกคนนะ โอเคเรียบร้อยทุกคนนะกดยืนยันการแลกรับแล้วก็เราก็ได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วอยู่ที่200 บาททุกคนนะมาดูตรงนี้นะครับมีทุกคนนะ200 บาทแล้วก็อั่งเปาที่เราถอนไปเวลา 6:06 น.ด้วยกันเมื่อกี้นะครับผมนะก็ตอนนี้ผ่านไปแล้ว4 นาทีเงินก็ยังไม่เข้ามานะครับตรงนี้เนาะก็ยังไงก็เดี๋ยวถ้าหากว่าเงินเข้ามาเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อเลยนะครับ โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็เงินเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้นะคือเมื่อ8 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับตอนนั้นคือผมรอแล้วก็ผมหลับไปทุกคนนะก็ตอนนี้ก็เงินเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้นะก็ เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของประวัติการถอนเงินนะครับตรงนี้นะ นี่ทุกคนนะก็นี่ทุกคนนะเรียบร้อยแล้วนะครับ แสดงว่านะแอปไทยเดลี่นะครับก็ยังจ่ายเงินจริงอยู่นะครับ แต่ว่า ในส่วนของคนที่ไม่รับเงินนะครับ ก็อาจจะเป็นการสุ่มจ่ายก็เป็นไปได้ในส่วนนี้นะเพราะว่าบางคนก็ทำถูกกฎนะทำทุกเงื่อนไขแล้วแต่ว่าเงินก็ไม่เข้ามาเนาะอันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะผมก็ไม่สามารถที่จะดำเนินเรื่องยังไง เพราะว่าผมก็ถามแอดมินแล้วแอดมินก็ตอบแบบนั้นแหละคือแอดมินบอกว่าอาจจะทำผิดเงื่อนไขหรือไม่ก็อาจจะทำตามเงื่อนไขที่ไม่ถูกต้องนะครับ ประมาณนี้หรือไม่ก็อาจทำเงื่อนไขไม่ครบนะที่เขาบอกคือให้เขาตรวจสอบนะเขาว่าให้เราตรวจสอบตัวเองว่าเรานั้นทำผิดอะไรหรือเปล่านะครับตรงนี้เนาะซึ่งผมก็มองว่าอาจจะเป็นการสมใจนะครับมากกว่านะตรงนี้นะโอเคทุกคนนะครับผมก็วิดีโอนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะ มีคำถามอะไรนะครับ หรือมีอะไรก็ตามคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ